สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเกี๊ยวปลาทอดกรอบกันนะคะ มาดูส่วนประกอบค่ะ อันดับแรกเลยเราก็จะต้องมีแผ่นเกี๊ยวนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบอื่นเราก็จะใช้ปลา วันนี้เราจะใช้เป็นปลากระพงขาวเลยค่ะ1ชิ้นนะคะ จะทำให้เพื่อนดูน้ำหนักประมาณสัก1.5 ขีดถึง2ขีดนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบอื่นเราจะเตรียมไว้ก็คือแป้งเปียกนะคะ น้ำเปล่าค่ะ สัก1ช้อนโต๊ะนะคะเกลือนี้ให้ใช้ประมาณสักเศษ1/3ช้อนโต๊ะกับปริมาณของปลา1.5 ขีดถึง2ขีดนะคะพริกไทยป่นครึ่งช้อนโต๊ะค่ะซีอิ๊วขาวเศษ1/3ช้อนโต๊ะแล้วก็ตัวช่วยของเรานะคะก็คือผงปรุงรสประมาณสัก เศษ1/3ช้อนชาค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันค่ะเตรียมแผ่นเกี๊ยวไว้นะคะแผ่นเกี๊ยวก็จะออกสี่เหลี่ยมแต่วันนี้เราจะทำลักษณะเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะให้เพื่อนๆหาแก้วใบหนึ่งค่ะก็ครอบลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็กรีดเลยค่ะ กดแน่นๆค่ะ เราก็จะเตรียมแผ่นเกี๊ยวได้กลมเลยค่ะ ส่วนข้างเราก็จะไม่ใช้นะคะ ก็จะออกมาลักษณะนี้ค่ะ แผ่นเกี๊ยวเราก็จะกลมนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะเตรียมเอาไว้นะคะส่วนของเกี๊ยวเราก็เตรียมแล้วตอนนี้เรามาทำส่วนของตัวปลาค่ะ อันนี้คือปลากระพงขาวนะคะเนื้อใสๆเนี่ยคือสดเลยค่ะ เราก็จะแล่ออกนะคะ แล้วเวลาเราเอาเนี่ยเวลาเราจะมาตีเป็นไส้ปลาเนี่ยตรงส่วนตรงนี้เนี่ยจะดำเราจะไม่เอานะคะให้แล่หนังออกค่ะ ตรงนี้เราจะไม่เอานะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราทำเป็น เกี๊ยวปลาเนี่ยตัวของไส้เนี่ยจะขาวนะคะเราจะเอาเฉพาะเนื้อส่วนของขาวๆค่ะ และหนังปลาอันนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องทิ้งนะคะสามารถเอาไปทอดกรอบแล้วก็กินเล่นๆอร่อยเลยค่ะ เราก็จะแล่ให้หมดอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปปั่นค่ะ เมื่อเราหั่นปลาเป็นชิ้นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมานำมาปั่นเลยค่ะถ้าเพื่อนๆมีโถใหญ่ก็ใส่โถใหญ่ปั่นนะคะถ้าไม่มีเครื่องเล็กก็ให้ทยอยปั่นค่ะ เราก็จะนำปลาเนี่ยมาใส่ในโถปั่นนะคะทยอยใส่ก็จะปั่นง่ายค่ะแล้ววิธีก็คือตัวน้ำที่เราเตรียมไว้เนี่ย ให้ใส่เกลือค่ะเวลาเราปั่นเนื้อปลาเนี่ยอย่าใส่เป็นตัวเกลือเฉยๆให้ใส่เป็นน้ำเกลือละลายน้ำนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของเขาก็คือจะทำให้ตัวปลาที่เราปั่นเนี่ยมีความเหนืดค่ะ ก่อนนำไปปั่นแล้วก็ให้ทยอยใส่นะคะเดี๋ยวเราปั่นกับน้ำเกลือแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะทยอยใส่เครื่องปรุงนะคะ ทีนี้เราก็ทยอยใส่เครื่องปรุงของเราเลยนะคะ อันนี้เราจะปั่นเป็น2ครั้งก็ทยอยใส่ค่ะ แล้วก็นำไปปั่นให้เนียนเลยค่ะ เมื่อเราปั่นเสร็จอย่างนี้แล้วนะคะเราก็ใช้ช้อนนวด อย่างนี้นิดหน่อยค่ะ เราก็สามารถนำไปห่อได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาห่อกันนะคะปลามีความเหนียวดีเลยค่ะเราก็ใส่ใบเกี๊ยวนะคะ แล้วเราก็นำแป้งเปียกค่ะทาลักษณะนี้เหมือนกับที่เคยอย่างนี้นะคะแล้วเราก็แผ่แบนๆค่ะ บีบนะคะให้ตัวปลาแบนนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเวลาเรานำไปทอดเนี่ย ตัวเนื้อปลาก็จะได้สุกทั่วถุงนะคะไส้นี่แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่มากน้อยนะคะ เอาประมาณสักครึ่งหนึ่งของหัวแม่โป้งอะค่ะ ก็บีบตรงนี้ไปก่อนนะคะแล้วค่อยมาบีบตรงส่วนของเนื้อปลาค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไส้ใส่ประมาณนี้ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทาขอบค่ะ แล้วก็ปิดนะคะ แล้วเราถึงจะบีบตรงนี้ตัวปลาค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดเลยค่ะ ให้ใช้ไฟระดับกลางค่อนไปทางอ่อนๆนะคะเราจะค่อยๆทอดค่ะเดี๋ยวเราลองลงดูนะคะว่าน้ำมันร้อนหรือยัง โอเคเริ่มร้อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำขึ้นมาเยอะนะคะ สามารถทอดเท่าที่เราจะกินได้ค่ะนอกนั้นเราก็ใส่กล่อง เก็บตู้เย็นได้นะคะ เกี๊ยวปลาของเราทอดเนี่ยเขาจะมีความพองเห็นไหมคะแสดงว่าไส้ปลาของเราเนี่ยเมื่อเราตีแล้วเนี่ยเขาจะมีความเหนียวหยุ่นอร่อยเลยค่ะ เมื่อเราทอดเกี๊ยวปลาเนี่ยจนเหลืองกรอบทั้งสองฝั่งนะคะให้นำขึ้นค่ะแล้วก็ทอดให้ จนหมดเลยนะคะจะกินแค่ไหนก็ทอดแค่นั้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ เกี๊ยวปลาของเราก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เกี๊ยวปลาทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะให้เพื่อนๆรับประทานกับน้ำจิ้มไก่ค่ะอันนี้เรา น้ำจิ้มไก่อันนี้ที่เราทำเองนะคะคลิปก่อนหน้าก็มีทำไว้แล้วก็แก้มด้วยตัว แตงกวาหั่นนะคะแล้วก็ผักชีอย่างที่บอกค่ะก็จะมีความพองของตัวไส้เนี่ยแสดงว่าปลาเราตีได้ที่มีความเหนียวยืดหยุ่นจะอร่อยมากเลยเขาลองทำดูค่ะคลิปนี้ก็ฝากวิธีการทำเกี๊ยวปลาทอดไว้เท่านี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสวัสดีค่ะ